เหตุการณ์นิดนึงวันแผ่นดินไหว
โอเค วิ่งจากชั้น 47 แล้ว
กระแสข่าวที่บอกมาต้องอุ้มน้องเกลลงมาจากชั้นหลัง
ค่ะ
เป็นไงบ้าง
ตามนั้นเลย
วินาทีที่ต้อง
เออ
อุ้มหอบหิ้วกันมาลงมา
ตอนที่สัมผัสว่ามันเกิดแผ่นดินไหวมันเกิดอะไรขึ้นเราทำอะไรอยู่ตอนนั้น
ตอนนั้นแม่ทำอะไรอยู่ นั่งแต่งหน้าอยู่ ค่ะนั่งแต่งหน้าอยู่ก็คือนัดกันกับเพื่อน กับคุณพลอยแล้วก็เจ้าอู๋เนี่ยว่าวันนี้มันเป็นวันทำคอนเทนต์ของเรานะเดี๋ยวเราจะวางแผนว่าเราจะตะเวนทำคอนเทนต์อะไรบ้างงานลูกค้างานเรางานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กำลังนั่งแต่งหน้าแล้วก็เมาส์กันอยู่อะไรเงี้ยค่ะแล้ว พลอยเขาก็รู้สึกก่อนแล้วเราก็ค่อยรู้สึกทีเนี้ยพอเรารู้แล้วว่ามันไม่ใช่ละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไม่อยู่ละ <laughs> นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเรารู้สึกว่ามันยกก็คือมันแบบมันไปเลยอ่ะ มันไปแบบไม่คิดอะไร
แสดงว่าย่านที่พี่ชมอยู่มัน
ไม่ตอน
รับ
ได้รับแรงสั่นสะเทือน
แรงสั่นสะเทือนเยอะเหมือนกันใช่ไหม
ชมว่าแรงสะเทือนเนี่ย
เพราะว่าสูง
ไม่เท่าไหร่แต่แรง
โยก
โยก
โยกไป
ใช่มันเป็นอย่างเงี้ย
อย่างนี้เลย
เวียง
มันเป็นอย่างเงี้ย
เพราะเราอยู่สูง
ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าชมเข้าใจว่าถ้าคนที่อยู่ต่ำลงมาหน่อยเขาจะได้รับ
นอน
เขาจะอีกแบบหนึ่งเขาจะความรู้สึกเขาจะอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะแต่ของเรามันจะเป็นแบบ
โยกได้
โยก
คือแม่จับกำแพงสัมผัสกำแพงแล้วมันรู้สึกมันไหวเยอะหรือว่าไงครับ
คือมันรู้สึกเหมือนเราอยู่ในเรือแล้วมันแบบ
โยกไปโยกมา
อย่างเงี้ย
อ่า
มันเป็นแบบนั้นอ่ะ
แล้วก็ยังแต่งตัวไม่ได้เรียบร้อยด้วยในตรงนั้น
ก็ใส่เสื้อตัวเดียว ใส่เสื้อตัวเดียวแล้วก็วิ่งไปแล้วก็ออกจากห้องแต่งตัว
<laughs>
แล้วก็ก่อนจะลงบันไดไปอีกชั้นหนึ่งเนี่ยก็คือผ่านห้องทำงานตัวเองซึ่งก็
อือหือ อ่าฮะ
มีเสื้อผ้าวางกระจัดกระจายก็ยังพอมีสติเนาะ
อืมอืมอืม
หยิบกางเกงมาตัวหนึ่งก็แล้วก็ใส่แล้วก็ลงไปหาลูกข้างล่าง
วินาทีนั้นคิดไหมครับว่าที่เราอยู่ชั้น47นะมันคือสูงมากที่กับการวิ่งลงไปข้างล่าง
ใจมันไม่ได้คิดอะไรเลยอ่ะคือตอนนั้นมันก็รู้แค่ว่าจะออกไป
เออ
จะออกไปให้ได้แล้วก็มอง
เจ็ด
ตานะมองชั้นทุกชั้นเลยทำไมมันไม่ลดสักที
อ๋อคือ
เหมือนมอง
แต่ตอน
ลงมาปุ๊บอ้าวทำไมยังอยู่ 20
20
ไม่คือแบบชมแบบ เหมือนกว่าจะพ้นเลข4แล้วก็เหมือน
อ่า
ชมก็จำได้ว่าดูครั้งสุดท้ายคือ33แล้วก็เลิกดูละเพราะว่ามันท้อ
อืม อ่
อ่า
ไม่ดูละแล้วก็
า
อ่า
แบบใส่อย่างเดียวเลย
อ่าใน part ของเด็กๆเป็นยังไงบ้างใน
ตอนนั้นคืออุ้มเกลลง
part ของเด็ก
อุ้มเกลลงมาคนเดียวเหรอครับ
จริงๆตอนแรกอ่ะ อู๋ก็อยู่ชั้น46ใช่ไหมชมอยู่ชั้น47คือชมอ่ะเหมือนภาพมันตัดอ่ะมันเหมือนชมไม่คือคนอื่นเขาจะเห็นแบบ เห็น chandelier แกว่งเห็นนู่นนี่อันนี้ไม่เห็นอะไรเลยเพราะว่าเหมือนโฟกัสเราอ่ะคือเราจะไปข้างหน้าอย่างเดียวแล้วเราจะไปเอาลูกเลยอย่างเดียวแล้วก็คือชมจำอะไรระหว่างทางอ่ะไม่ได้
เออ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  อืม
ของชมมันเหมือนแบบจากในห้องอ่ะแล้วชมก็จำได้ว่าหยิบกางเกงแล้วชมก็ตัดภาพชมมาตัดมาที่ทางหนีไฟเลยเพราะว่าจำไม่ได้
มันแบงค์มันแบบว่า
มันแบงค์ใช่แล้วก็ภาพก็ตัดมาที่ทางหนีไฟแล้วก็เห็นว่าปู่อ่ะ อุ้มน้องอยู่แล้วก็สะพายกระเป๋าแล้วก็ถือแล็ปท็อปตัวเองเนาะ แล้วก็เราก็เห็นแล้วว่ามันไม่ใช่ละมันแบบทุลักทุเลแต่ว่าถามว่ารู้ไหมว่าเขาเอาอยู่เขาแข็งแรงอ่ะรู้เพราะว่าออกกำลังกายด้วยกันก็รู้ศักยภาพเขาแต่ว่าเราก็เป็นแม่
แล้วลูกลูกเขามีปฏิกิริยายังไงบ้างกับเหตุการณ์ที่มัน
ปฏิกิริยาเกล
แตก
น้องใช่ไหม
เกิดขึ้น
แตกตื่นไหม
คะ เขาก็สัมผัสได้ว่าทุกคนน่ะ
แตกตื่น
panic ค่อนข้าง panic อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบเขาก็ถามว่าแม่เราหนีอะไรอะไรเงี้ยหนีอะไรอะไรเงี้ย เขาก็บอกเขาก็มีเบะจะร้องอะไรเงี้ยเหมือนกันเลยเราก็บอกว่า ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวแม่พาออกไปอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นสาย
ชั้นสี่
พายุอยู่ด้วยกันไหมฮะช่วงนี้
มาอยู่โรงเรียน
อ๋อว่าอยู่โรงเรียน
ใช่
ชั้น 47
ค่ะดีแล้วดีแล้ว
ชั้น47นี่คือแม่อุ้มลงมา กี่ชั้นอะหรือว่ายังไงอ่ะ
ก็จะมาเจอก็คือโทรมาเปลี่ยนมือกับอูตอนชั้น 44
โอ้โหเปลี่ยนเร็วมากเหมือนกันนะ
เป็นเลยก็เพราะว่าเราเห็นแล้วว่ามันทุลักทุเลมันไม่ใช่อะไรเงี้ยแล้วเขาก็อุ้มอยู่ใน
เออเออเออ
position ที่เรารู้ว่า มันเหมือนเขาอุ้มอย่างเงี้ยแล้วเหมือน
ค่ะแล้วก็ถือของทุกอย่าง
เรารู้สึกว่ามันอุ้มไม่ถูกใจด้วยอะไรเงี้ยแล้วเราก็เป็นแม่เรารู้สึกว่า มันต้องเป็นเราอ่ะ
ปลอดภัย อ่า
ก็จะอยู่กับแม่เขาจะรู้สึกไอ้นี่มากกว่าอะไรเงี้ย ก็วิ่งมาเรื่อยๆแล้วก็คุณน็อตซึ่ง ก่อนหน้านั้นน่ะอยู่ อาบน้ำอยู่ฟองเต็มหัวเลยอะไรเงี้ยก็คือนางก็เข้าไปใส่เสื้อผ้า
อืม ค่ะ
แล้วก็พอเหมือนนางออกมาอีกทีอ่ะเราอ่ะไม่อยู่แล้วไปแล้วแล้วก็ พอเหมือนพอนางเดินลงมานางไม่เห็นใครนางก็กลัวว่าจะมีใครที่ตกหล่น
อืมก็เช็คก่อน
นางก็วิ่งเช็ครอบบ้านอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็วิ่งตามลงไปนางก็มาไล่เจอเราประมาณชั้น 10
ประมาณช่วยเกลไปต่อ
ใช่เขาก็บอกว่าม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 าเดี๋ยวพี่ช่วยเราจะถึงอยู่แล้ว
ก็คือ33ชั้นที่แม่วิ่งลงมา
ใช่แต่ว่าก็เข้าใจแหละว่า เราก็ต้องให้เขาอุ้มเพราะว่าถ้าเขาไม่ได้อุ้มเลยอ่ะเขาก็จะรู้สึกว่า
อ่า อืมอืมอืม
ใช่ไหมว่าก็เลยแบบส่งต่อให้แล้วก็วิ่งกันลงมาไม่มีใครใส่รองเท้าสักคน
มุมมอง
พอเสร็จเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วกลับไปดู บ้านไหมครับ
ชมไปดูเช้าวันรุ่งขึ้นค่ะก็ไปดูเช้าวันรุ่งขึ้นเลย ก็ไม่มีอะไร
ขึ้นอันนี้ไปดูนี่
ที่บ้านไม่มีความเสียหายเลยเหรอ
ขึ้นลิฟต์ได้เลยไหมคะแม่หรือว่าเดินขึ้นไปชั้น47 อีก
อ๋อไม่เดินค่ะก็ใช้ลิฟต์ใช้ลิฟต์ service ค่ะใช้ลิฟต์ขนของขึ้นไป
พี่ชมด้วยความที่เราตั้งเป้าว่าเราอยากอยู่คอนโดมาโดยตลอดพอมันเกิดเหตุการณ์เนี้ยแผนการที่อยู่บ้านมัน
รอยร้าว
เปลี่ยนไปไหม
จะเร็วขึ้นมาสัก
ก็คือจริงๆกำลังทำบ้านกันก็คือมีที่แล้วแล้วก็กำลังดูเรื่องแบบเรื่องอะไรเงี้ยกันอยู่ค่ะแต่ว่าพอแผ่นดินไหวปุ๊บพ่อก็แบบว่า
สร้างไว้แล้ว เร่ง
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 จะย้ายเลย
ก็ยังไม่ก็ ยังไงมันก็ต้องทำให้เสร็จสมบูรณ์ก่อนนะคะแต่ว่าก็เรียกว่ามีแรงจูงใจ
มากขึ้น
มากขึ้นอยากอยู่บ้านมากขึ้น
มากขึ้ นค่ะแต่ว่าตอนนี้ชมก็กลับไปนอนแล้วนะตามปกติก็ ก็รู้สึกว่า ชมโอเคแล้ว
อืม
ชมโอเคแล้วแล้วก็ชีวิตมันก็ดำเนินต่อไปแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆเรื่องของภัยธรรมชาติเนี่ยอยู่ที่ไหนมันก็เจอได้
อืม
นะคะคือ เวลาน้ำท่วมก็บอกว่าอยู่คอนโดดีอะไรเงี้ยใช่ไหมคะพอแผ่นดินไหวก็
อ่า อ่า
กลับมาอยู่บ้าน
ว่าอยากกลับมาอยู่บ้านอะไรเงี้ยก็จริงๆมัน
อ่า
อะไรจะเกิดมันก็เกิดอะแล้วชีวิตมันก็ต้องดำเนินต่อไปอะค่ะก็ นั่นแหละค่ะ
อย่างใน part ของเด็กๆเราต้องมีอธิบายหรือให้ความรู้เขาไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อ
ก่อน
คือเด็กๆอ่ะ
กี้
ชมมาสัมภาษณ์ลูก เพราะว่าเห็นว่าเขาไม่ได้ panic มากเลยมาคือเราย้อนกลับไปว่าวันนั้นพอเกิดเรื่องเสร็จปุ๊บเนี่ยเราให้คนรถอ่ะ
อ่า
ขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะไปรับเพราะว่าเราออกมาจากคอนโดกันแล้วใช่ไหม เราให้คนรถอ่ะขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับลูกมาจากโรงเรียนเพราะว่าถ้าเอารถไปรับลูกอ่ะคือ
ตอนนี้ไม่ได้
ไม่มีทางมันไม่ถึง เพราะว่าผู้ปกครองทุกคนก็คือจะไปหาลูกใช่ไหมคะก็คนรถเขาก็อาสาว่าเดี๋ยวผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็ไปเอาน้องออกมาอะไรเงี้ยก็มาเจอกันกลางถนนตรงหน้า ศูนย์เศรษฐกิจอ่ะ
อ่า
ก็มาเจอกันเราก็ถามเขาว่าเขาเป็นยังไงเขาก็บอกว่าเขากลัวนิดหน่อยแต่เขาก็ไม่ได้กลัวมากอะไรเงี้ยแล้วก็ เด็กรุ่นเนี้ยไม่ต้องอธิบายมากเลย
อืม
เหมือนเราถามเขาว่าแล้วพอมันเกิดอะไรอย่างเงี้ยขึ้นแล้วเขาคิดยังไงเขาบอกเขาคิดว่าแผ่นดินไหว
อืม
เขาคิดว่าเพราะว่าคือแต่ว่าพอเป็นรุ่นเราอะ
บ้านหมุน
บ้านหมุน
หนึ่งเราจะคิดว่าบ้านหมดแล้วเราจะไม่มีคำเราจะเหมือนกับว่าด้วยความที่เราอยู่มาขนาดนี้แล้วในประวัติศาสตร์ประเทศไทยมันไม่เคยมีเราก็จะไม่มีวันคิดว่ามันใช่แต่ว่าเด็กอ่ะเขาไม่ได้มี
ไม่เคยเจอ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ประสบการณ์
เขาไม่ได้มีไอ้นี่มาก่อนว่ามันไม่มีทางเกิดที่ประเทศไทยถูกไหม
อ่าใช่ใช่
เพราะว่าเขาอยู่มาแค่นี้แล้วเขาก็เหมือนเขาอาจจะได้ข้อมูลจาก YouTube หรือว่าจากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็รู้ว่าอย่างเงี้ยคือแผ่นดินไหวแต่เราอะเหมือนเราอะปักใจเชื่อไงว่ามันไม่มีทาง
เออ
มันไม่ใช่หรอกอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
อย่างเมื่อกี้ย้อนกลับไปที่บอกว่าต้องเร่งเรื่องของการแบบสร้างบ้านนะคะก่อนหน้านี้คือแผนมันคือเข้าอยู่เมื่อไหร่อะ
อ๋อจริงๆก็คือประเมินไว้ว่าน่าจะไม่ คือคุณน็อตแกประเมินไว้ว่าไม่เกิน3 ปีจากวันนี้จากวันนี้พอดีว่าเราก็เพิ่งได้ที่ที่เรา happy อะไรเงี้ยเพราะว่าที่ที่หากันก็หาเป็นปีเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะก็จนได้ที่ที่ทุกคนแบบ happy ชอบอะไรเงี้ยค่ะก็ เนี่ยแหละค่ะก็กำลังเร่งทำแบบค่ะ
แต่ว่าต้องเร็วกว่า3 ปีไหมคะหลังจากนี้
คือชมมาเป็นคนที่แบบทั้งชีวิตอะทำการก่อสร้างมาหมายถึงว่าเวลาอะไรที่ต้องเกี่ยวกับการก่อสร้าง มัน delay อยู่แล้ว <laughs> ก็เลยไม่ได้อยากจะแบบว่าโอ๊ยเดี๋ยว3 ปีอยู่เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณน็อตเขาแบบเขา positive มากเขาว่าเขาทำได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่ ได้อะไรเพราะว่า บ้านชมทุกหลังที่ทำมาคอนโดทุกที่ที่แต่งมาที่อะไรมาก็คือแบบ delay เป็นปีตลอดอะไรเงี้ยก็เลย ไม่เป็นไรทำให้ดีทำไปที่นี่ก็อยู่ได้เราก็ยังอยู่ได้ก็ยัง happy อยู่ ค่ะ
แม่ชมขอ